สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเพจ วันนี้ผมขอนิมนต์พระสังกัจจายนะครับ เนื้อผงคลุกรัก หลวงพ่อแก้ววัดปากทะเล องค์นี้ ผมได้จากผู้ใหญ่ ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ นานมากแล้วนะครับ องค์นี้อยู่กับผมมาสามสิบกว่าปีแล้ว เป็นเนื้อผงคลุกรักนะครับ เก่าตามอายุนะครับ เก่าตามอายุ เป็นของหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลเนื้อผงคลุกรัก นะครับ สวยมากเลย เนื้อ แห้งนะครับ สวยงาม จัดเป็นพระเครื่อง อ ที่น่ารักน่าบูชามากๆเลยนะครับ ความเก่าความแห้งบ่งบอกถึง อายุของพระนะครับ จัดเป็นพระเนื้อผงคลุกรักที่ ดูง่ายครับดูง่ายสบายตานะครับ นี่ผมให้ดู ที่ก้นนะครับ เนื้อผงคลุกรักเก่าแห้ง นะครับสวยงามมาก พระองค์นี้อดีตเคยลง หนังสือ พระเครื่องมาหลายหลายหลายครั้งแล้วนะครับ จัดเป็นพระที่ ดูง่ายนะครับ เป็นพระ พระเครื่องในตำนานนะครับของหลวงพ่อแก้ว ออกวัดปากทะเลนะครับ สวยงามมาก ครับ ให้เพื่อนๆดู จัดเป็น เป็นพระแท้องค์ครูเลยนะครับ โอเคครับ